สวัสดีครับผมรุดดี้ดีได้รูดด้รจักครับโอ้ยนดีคุยกักาาบาแล้วนี่แต่ป,ป้าแม่แผ่นนี้แต่มันเนิร์ฟเป็นขี้นะรีเฟกขี้ก็เล่นไม่ได้หรือลองวิลันฟาเ็ดตันไหมาฟาเ็ดตันนาเมจดไหมลีน่าลีน่ามันปรับอะไรมายังไงว่าสโเลเบิร์นเนี่ยบ oh, <yeah. S 1> อกกูทีดิโอ้ยยินดี เฮ้ไปเ็บรูนเอันบอกว่าเดไปดูกล้าให้ทอยู่มั้งมองไม่เห็นบนเนินวะไปสองที I deserve this. You I have like been the Help, Swelter. Time to hotfoot it. Open fire. Denied. To battle. Ah! โอ <ha>? <uk> ้ยโดนตาผูแ hmm. ม่งยากว่ะด u น n t Yes เตัองแค่ไหนไม่เล่นนานเกินแม่งนี่ไง Oh yeah. On it. I will like the blazes. Scorch them. Fire shots. Attack. Burn a pack you said พี่ตายกันมั่งเลยไลท์มัน up แม่มันไม่ได้เข้า1065มึงดูดิมันจะเข้า105ไอ้พี่พี่เอาสโลเบิร์นมาไม่มันไม่ได้แบบเต็มเต็มดาเมจอะไรนี่หรอมันประมาณไอ้นี่เองมันโดนประมาณ60แล้วมันก็เบิร์นอีก65 อ๋อเกีย่ยมัย่วสัสแชท Heatwave Helper Swelter ระหว่างทางไปขายยาแม่งกูต้องมีนออูนป่ะวะจะได้ม่ต้องเืืออาเคนใช่กูมัลล่วล้งไงก็ต้องนูแต่ไม่เป็นไรซื้อันนี้ก่อนแล้ Like a blazes. Ah, more, moi. Yes, yes, on it. Ah, what I am, was Yeah. Time to hot foot it. I'm <laughs> under attack no, by searing J to battle. Oh, yeah. Open fire. Oh! I am snared in fire. the eye. attacks your bottom tower. On it. Not yet. đừng cố pung nè. I'm going. mà. I'm em cua em pha để mình Oh <laughs> yeah. mình kịp lấy làm đi. ไฆ่าอดีวะมกูตายไหมนะกวเปิดไม่วาไปสัตว์ตามมาตามมารัอยมีท่าไหมมีท่าไหมออกไปวันะบัตร Yes. Hey. We that oh, 8, 8 then my kill to the Time to hash a skirmish. my heart. Yes.

ยังนิสัยหมือนัว,สสวอู่้ยึดแม่ที่มาอย่าเอา,มาไม้ตัดหูแม่อูคา่านมันอย่างช้ามันเป็น แล้วเห็น,นพิชเ่น,นที่นั่นแล้วมันอุตากาศ ไ,ไ,ไม่เห็น heat wave yes โอ้โหแม่งวิ่งสวนไป yes เด,ดี๋ยวให้ตัดแม่งนัดไม่มีว์ปกูจำได้ปูวาร์ปไปด้านบน I'm going! Look to your top! Who's Who's to to just... to that? Who's that? Who's that? Who's that? To battle! Get Fire away! What is, is <laughs> <Delicious> <laughs> courier has been killed. I got Emma. On it. Light him up! Middle tower is under attack. I can't wait to see this battle. Side, fortify Your little tower is under attack. I don't like the blazes. Bang! Earth by Karta. Great teamwork. You vicious thugs. Yet. I'm not ready. The enemy's bottom tower has been demolished. Your middle tower is under attack. Like a wildfire. The enemy's bottom barracks. Oh, enemy. Yeah, need. I'm มันขี้มันขี้ไปี่มันขี้นะมันขี้นะมันขีนะว่าเลอหนึ่งเมื่อกี้เจ้ากูไหมเมื่อกี้เลยหนึ่งไแอมเบอร์ไม่ได้เอาแช่สองทีว่ามันจะโซมาก็ทำใัถึงได้หลายตัว ไอเอิร์ธแม่งไปคากอีกแล้วพวกไปเปล่าบังเอลยขีวันขีวันขีบังเลยวันขีเด็กช็คชั่นเช็คชั่นไอ้ยทีตเวเดียะวัดเลยแม่งรู้ตัวไอสัตว์ตกไปรล้วว๊ เดือดร้อ,อนไปแล้วหนึ่งเอ,ออโอวิชั่นที่สักพีพีอายอ๋อก็คือต้องต้องต้องเป็นเดย์ทมนเท่าน,นั้นไม่เกี่ยวมันเวรแรงอยู่แล้วแค่ว่ามึง มองอ่งมองไม่เห็นอ่ะตอนเช้าเช้าอ่ะใช่แล้วเนี่ยมองเห็นล้อลงอ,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 อ่ะมาแล้วครับอรีนา่าตายหาเลยนะนไม่ได้กดเลือ,ทอดที่เหี้ยกูแสดแปดแกูแสดแปดแปดจริงพี่ ไปตากราบไปเลยเฮ้ยตัดไม้เออแบบเพชโอ้โหมึงรัดกูถามอีทีกอย่าจะปิดเท่พราะกับ19แต่มึงรัดกูไม่เง้แรงเพอยู่แล้ว เงินแปลกๆยูไอมันเปลี่ยนไปโอโมันกดเล่นที่พีเป็นขี้เลยตีพันแปดอะมันได้เฟิร์สบัตออะเงิน <c oughs> มันเยอะมากโลกกูกแต่กูเล่นแบบกูกดเงินเอมเบอร์เยอะไปหน่ะ